แช่วุ้นเส้นในน้ำร้อนจนนิ่ม ตัดวุ้นเส้นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ผักคื่นช่ายแนนใช้ประมาณนี้นะคะ หั่นหยาบๆสำหรับใส่ต้มจืดนะคะ ไข่เจียวฟองแรกสุกแล้วนะคะ เรามาทอดไข่เจียวใบที่สองตามเลยค่ะ ไข่อีกด้านก็สุกแล้วนะคะ ไข่ทอดบางๆสองแผ่นประกบกันนะคะ เราจะม้วนแล้วหั่นฝอยๆนะคะ สำหรับทำต้มจืดผักกาดขาววุ้นเส้นค่ะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ แนนใส่กระเทียมทุบสี่กลีบนะคะ ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ใส่เกลือพริกไทยอย่างละหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาน้ำมันงาอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำซุปเดือดแล้วนะคะ แนนจะใส่ผักกาดขาวลงไปต้มค่ะ ต้มผักกาดขาวไปสักพักนะคะ แนนต้มผักกาดขาวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แนนจะใส่วุ้นเส้นลงไปต้มนะคะ ตามด้วยไข่เจียวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาชิมกันนะคะ อืม น้ำซุปอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแนนจะใส่ผักคื่นช่ายลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สุกแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ต้มจืดผักกาดขาวไข่เจียววุ้นเส้น สีสันน่าทานกลิ่นหอมมากเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยมาก กลิ่นหอมมากค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวโรยหน้าเพิ่มความหอมนะคะ อืม กลิ่นหอม ต้องชิม อืม น้ำซุปอร่อยมากค่ะ ต้มจืดผักกาดขาว ไข่เจียว วุ้นเส้น แซ่บอร่อย นัวมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายมากค่ะ เดี๋ยวแนนขอไปทานอาหารเย็นก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อืม อือหือ อร่อย